เห็ดน้ำนมนี่ค่ะแม่เพื่อนๆค่ะแม่บ้านยังทันได้กล้ากินเนี่ยค่ะเห็ดน้ำนมเนี่ยค่ะ เวลาเขาเด็ดเนี่ยค่ะน้ำนมเพิ่นจะออกประมาณนี้เห็นไหมคะน้ำนมเพิ่นจะไหลเนี่ยค่ะ แต่แม่บ้านยังทันได้กล้ากินนะคะ เนี่ย ใช่เห็ดน้ำนมแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะขึ้นเยอะๆค่ะหลังบ้านนะ อุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะพาออกไป หน้าบ้านและหลังบ้านค่ะเพราะว่า ฝนหยุดตกค่ะฝนหยุดตกจะไปส่องเห็ดหลังจากบ่ได้ส่องเห็ดมา 3-4 วันแล้วตั้งแต่นั่นแหละค่ะตั้งแต่พา น้องคนไทยที่มันแวะมาหาไปเก็บเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นก็บ่ได้ไปเก็บอีกเลย เดี๋ยววันนี้ก็ หลังฝนหยุดเนาะค่ะเนาะหลังฝนหยุดค่ะแม่บ้านจะพาส่องค่ะ หน้าบ้านเลยเย็นดี ดี เอาส่องหน้าบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาขึ้น เนี่ยค่ะหลังบ้านตรงนั้นนะคะตรงเห็ดผึ้งขาเหลืองเนาะค่ะเนาะ ส่องเห็ดน้ำหมากก่อนค่ะ เนี่ยเอาหน้าบ้านเนี่ยค่ะเนี่ยแม่บ้านชอบมากเลยนะคะเห็ดน้ำหมากตัวเนี่ยนะคะ บ้านชอบมากค่ะ ตำแจ่วแซ่บดีค่ะ ดอกแรกเห็ดน้ำหมากเดี๋ยวจะพาเห็ดดูเห็ดอันเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากค่ะ เนี่ยกินได้เหมือนกันนะคะคล้ายๆเห็ดไส้เดือนบ้านเราแต่แม่บ้านบ่กินค่ะแม่บ้านว่ามันบ่แซ่บค่ะมันบ่อร่อยค่ะบ่คือเห็ดน้ำหมากตัวนี้ มีเห็ดน้ำหมากดอกเดียวปะค่ะเดินขึ้นหลังบ้านเลยค่ะเพราะว่าลมวอยๆค่ะ ดอกไม้สวยมากค่ะเริ่มทยอยบานเรื่อยๆมาหลังบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ ส่องเห็ดผึ้งขาเหลืองกันค่ะ ลมวอยๆป้าดดูเพื่อนเพื่อนค่ะ กำลังแทงยอดค่ะกำลังแทงยอดเห็นไหมคะ กำลังแทงยอดเนี่ยค่ะ โอ้ย งามค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นมาเก็บเอาเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมตัวถาดเห็นไหมคะ ตัวถาดอันนี้ขอ และแล้วแม่บ้านก็ได้เก็บเห็ดผึ้ง และแล้วแม่บ้านก็ได้เก็บเห็ดผึ้งขาเหลืองค่ะเห็นไหมคะ ดอกนี้สวยเลย สวยเลยดอกเนี่ย หลังฝนหยุดตกเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เอากระแป๋งมาใส่นะคะวันเนี้ย งามค่ะ งามคักค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าดอกประมาณเนี่ยแกงแซ่บค่ะ แม่บ้านก็ได้เก็บนะคะเนาะแล้วก็ เห็ดน้ำหมากดอกนี้ก็งามค่ะ เนี่ยดอกนี้ค่ะ อ่ะมาเก็บด้วยกันเลยค่ะเห็ดผึ้งกำลังตุ่มๆกันเลยค่ะ ดูค่ะดู เห็ดผึ้งขมค่ะแล้วแม่บ้านก็ได้เจอเก็บเห็ดผึ้งค่ะ แล้วแม่บ้านก็ได้เก็บเห็ดอ่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะพาเก็บเลยเนาะค่ะเนาะ ยิ่งเดินยิ่งเจอค่ะเพื่อนๆค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเจอนะคะ เนี่ย ตัวถาดกระจองค่ะเห็นไหมตัวบางเรื่องโอ้ยบ่แม่นค่ะหิน ว่าตัวถาดเนี่ย ยิ่งเดินยิ่งโอ้ยคู่แฝดคู่แฝด มีคู่แฝด กำลัง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วก็นะคะเดี๋ยวจะพาเก็บเลยค่ะ แม่บ้านเอากระแป้งขึ้นมานะคะวันนี้ แม่บ้านเอากระแป้งขึ้นมาใส่ค่ะ เพราะแม่บ้านรู้ว่ามันต้องออกแน่ๆเลยเห็ดอุ้ยดูนี่ เนี่ยค่ะ ดอกเนี่ย เห็ดกำลังออกเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดขาเลยเห็นเพื่อนๆบอกว่าให้ตัดขา เดี๋ยวขึ้นมาจอบอีกรอบหน้านะคะอันนี้ก็เห็ดน้ำหมากแน่ๆเลยอุ้ย เห็ดไข่ออกแล้วค่ะ แต่ว่าเฒ่าค่ะ นี่ค่ะเห็ดไข่เห็ดไข่หอมๆนี่ตำแจ่วแซ่บ เฒ่าเสียดาย แล้วก็นี่คล้ายๆเห็ดผึ่งเลยค่ะ มันเห็ดผึ่งอย่างน้อนี่เนาะ เนี่ย เห็ดผึ่งขาหวานแน่ๆเลยประมาณเนี่ย ดอกน้อยคัก บ่เอาค่ะ ไปเก็บเอาเห็ดผึ่ง ที่เราเห็นแล้ว เนี่ยดอกกำลังแกงแซ่บค่ะบ่เฮาผ่าแค่สองซีก แกงแซ่บแบบนี้อันนี้ก็บ่ต้องผ่าเลยนะคะดอกเนี่ย แม่บ้านขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ เอามีดตัดขาค่ะวันนี้ ขนาดนี้แกงกำลังแซ่บค่ะ ดอกใหญ่ไปกับบ่ใครอุ้ย <laughs> ได้ครั้งละแกงสองแกงอยู่ด้วยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตัวถาดกำลังจะมากินเห็นไหมคะ ตัวถาดกำลังจะจอง ตัวถาดกำลังจะจองแม่ขอเธอเด้อตัวเนี้ยแม่ขอเธอ เนี่ยกำลังแซ่บ ดอกนี้คือมางามเถอะเนาะ ดอกนี้คือมางามเถอะเนาะเนี่ย อุ้ย ตัวถาด ตัวทาดค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านเอาออกกัน แม่บ้านก็กลัวอยู่เด้อ ดูเห็ดผึ้งดอกนี้ อุ้ย ไส้เดือน เห็นไหม ป๊าดตัวถาดค่ะ ตัวถาดเอาไปกินมีแต่ว่าตัวถาดเอาไปกินเนาะค่ะเนาะเนี่ย ขอขาก็แล้วกันเด้อ แม่บ้านขอขาเด้อลูกเด้อแบ่งกันกินเจ้ากินดอก คอยกินขา เห็ดมีแต่ดอกน้อยๆเห็ดผึ้งกำลังออกค่ะเห็นไหม แม่บ้านเตะจน ขาดอกหลุดตัวนี้ค่ะ เห็นไหม เนี่ยแม่บ้านชนเพิ่นขาหลุดเลย เสียดายนะ กำลังพอคำ กำลังพอคำแซ่บๆเลยเนี่ย เห็ดผึ้งกำลังออกเนาะค่ะดอกนี้เห็นไหม แต่แม่บ้านยังท่านเก็บดอกนี้เอาไว้มาดูวันหน้า ดูอีกดอกค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งเพิ่งกำลัง ต้องเก็บดอกเนี่ย <laughs> ผึ้ง ต้องเก็บค่ะดู ตัวถาดก็หิวคือกันนะคะ คนก็หิวตัวถาดก็หิวเนาะค่ะเห็ดออกใหม่เนาะ เก็บไปเก็บมาก็ใกล้จะได้แกงหนึ่งอีกแล้วค่ะเนี่ย ใกล้จะได้แกงหนึ่งอีหลีนะคะกินคนเดียวเนาะแต่แกงหนึ่งอีหลีค่ะ ดอกเนี่ยกำลังงามเลย กำลัง อุ้ย เนี่ยค่ะ พอได้เก็บอีดีเลยค่ะเนี่ย ตัวถาดเอาไปกินครึ่งนึง แย่งกันกิน ของแซ่บของมัก ดูค่ะ ดู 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 เห็ดน้ำหมากเต็มเลยค่ะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากหลังบ้านเยอะเลยวันเนี้ย เนี่ยค่ะ ตัวถาดค่ะ เนี่ย เยอะเลย แต่เฒ่าก่อนค่ะ บ่ได้ขึ้นมา ฝนตกเนาะค่ะเนาะ เนี่ย สองดอกเนี่ยก็เฒ่าค่ะ อ่ะ เนี่ย ดอกนี้งามอยู่ค่ะ เนี่ย ดอกนี้งามอยู่ โอ้ย อ้าว เห็ดน้ำนมกะ อีกแล้วค่ะ เห็ดน้ำนมค่ะ เนี่ย มีตัวกินนะคะ เนี่ย มีตัวหยังกินนี่ เห็นไหมคะ มีตัวถาดกิน เวลาเขากินเนี่ยค่ะ นั่น เป็นเห็ดน้ำนมแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านยังบ่ทันกล้ากินนะคะ เห็ดชนิดนี้ ออกเยอะมากค่ะ หลังบ้านแต่ละปี ปีนี้ดีใจหลายค่ะ ได้กินแกงเห็ดผึ้งหลังบ้านสี่รอบแล้วค่ะ เพราะว่าแม่บ้านกินคนเดียวนะคะ วันนั้นแกงให้น้องคนไทยกินด้วยค่ะ